JK โนขอนำเสนอบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะ ท่านใดกำลังมองหาจับจองเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด สองไร่ สิบสอง ตารางวาค่ะ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ สองไร่ สิบสอง ตารางวา มีต้นทุเรียนแล้วนะคะ เริ่มออกผลผลิตตามรูปแล้วด้วยนะคะ มีอยู่ หกสิบ ต้นค่ะ อายุ หกถึงเจ็ด ปี ติดลูกแล้วเกือบทุกต้นเลยนะคะ มีบ่อน้ำด้วยค่ะ เลี้ยงปลาได้ นำน้ำมาใช้ภายในสวนได้นะคะ น้ำดีตลอดทั้งปีค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ พร้อมมีบ้านพักด้วยค่ะ หนึ่งหลังนะคะ บ้านพักเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ บรรยากาศสไตล์บ้านสวนและพร้อมมีรายได้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีต้นทุเรียนถึง หกสิบ ต้นเลยทีเดียว ราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่ง สนใจนัดชมพื้นที่ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนค่ะ ก่อนเข้าชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย ในวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ